ไปดูคณะทำงานนะครับตอนนี้ต้องเร่งแก้ไขปัญหาเครื่องมือโพงพางและอวนรุนที่จังหวัดจันทบุรีก็มีการลงพื้นที่ครับไปสำรวจเครื่องมืออุปกรณ์ทำประมงที่ขวางร่องน้ำในเขตของอำเภอเมืองและก็อำเภอแหลมสิงห์ให้เวลา 30 วันในการรื้อถอน ที่ท่าเทียบเรือสิงห์อำนวยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีพลเรือตรีอุทานคล้ายภูพึ่งรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดจันทบุรีก็บูรณาการงานครับร่วมกับศรชลจันทบุรีเจ้าหน้าที่ภูมิภาคสาขาจันทบุรีประมงจังหวัดจันทบุรีและก็ฝ่ายปกครองร่วมกันวางแผนครับในการลงพื้นที่สำรวจล่องน้ำในเขตของอำเภอแหลมสิงห์และก็อำเภอเมืองจันทบุรีพื้นที่ทำการประมงเครื่องมือโพงพางเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำประมงผิดกฎหมายเพื่อที่จะนำผลการสำรวจพื้นที่มาจัดทำแผนในการแก้ไขปัญหาการทำประมงด้วยเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายในจังหวัดจันทบุรี สำหรับการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นปฏิบัติการตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 2/2565 เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ได้มีมติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยบูรณาการร่วมกันในการสำรวจข้อมูลมาประกอบการจัดทำแผนแก้ปัญหาต่างๆโดยการดำเนินการวางแผน 2 ระยะทั้งระยะสั้นและระยะยาวรวมไปถึงการทำฐานข้อมูลเพื่อใช้ในการจัดระเบียบการทำประมงในพื้นที่ต่อไป
ที่สำคัญที่สุดก็คือ โพงพางที่ ขวางร่องน้ำ และเป็นอันตรายต่อการสัญจรทางน้ำอันนี้ถือว่าเป็นความเร่งด่วนในการที่จะต้องรื้อถอนนะครับ สำหรับการทำโพงพาง จริงๆแล้วมันเป็นการ ทำประมงโดยใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายมันจะทำให้สัตว์น้ำเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปนะครับเพราะว่าการจับโดยวิธีการใช้โพงพาง อาจจะมีสัตว์เล็กๆเนี่ยไปติดที่โพงพางแล้วก็ทำให้ สัตว์เล็กไม่มีโอกาสเจริญเติบโต เป็นพืชเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่จะนำไปขายได้นะครับอันนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ประชาชนรับทราบในขั้นต้นระยะสั้นก็คงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบว่าถ้าการใช้โพงพางมาทำประมงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผลกระทบ ต่อระบบนิเวศผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในการสัญจรทางน้ำ แล้วก็ผลกระทบถึงถ้าบางคลองที่เป็นคลองระบายน้ำที่ รับน้ำจากภูเขามาอาจจะทำให้เกิดน้ำ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจันทบุรีคุณสุรศักดิ์แจ้งจุนนะครับบอกอย่างนี้ครับว่าจากการลงพื้นที่เนี่ยก็พบว่ามีการใช้เครื่องมือโพงพาง วางดักสัตว์น้ำในหลายจุดมากเลยนะครับและก็แต่ละจุดเนี่ยก็จะตรงกับร่องน้ำสำหรับการเดินเรือ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายในการสัญจรทางน้ำเบื้องต้นก็มีการทำสัญลักษณ์ด้วยการพ่นสีแดงพร้อมแจ้งไปยังผู้ที่ทำการประมงในพื้นที่นะครับให้ทราบว่าหากทราบตัวเจ้าของโพงพางขอให้ดำเนินการรื้อถอนภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป และหากยังไม่ทำการรื้อถอน คณะกรรมการประมงประจำจังหวัดจันทบุรี จะดำเนินการตามกฎหมาย และที่สำคัญก็คือจะรื้อถอนเครื่องมือโพงพางออก
สิ่งสำคัญคือกฎหมายบ้านเมืองเป็นหลัก แล้วเราก็ทำโดยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อให้เขาเนี่ยรับรู้แล้วก็ รับทราบในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเราไม่ได้ทำในทีเดียว แผนเนี่ยเราก็จะให้เขารับรู้ด้วยว่าจุดนี้นะที่ท่านขวางร่องน้ำทางเดินเรืออยู่ สิ่งกีดขวางร่องน้ำทางเรือเดินเนี่ยมันเป็นอันตรายกับ ประชาชนที่ใช้สัญจรทั่วไป ซึ่งทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้ทางน้ำสาธารณะ ถ้าเกิดท่านมาวางสิ่งที่กีดขวางเนี่ยมันทำให้อาจจะทำให้เกิด อุบัติเหตุถึงชีวิตได้ครับ ก็เลยฝากว่าสิ่งที่ทำใหม่เนี่ยคงจะเกิดขึ้นไม่ได้แล้ว แล้วก็เราก็ต้องดูสิ่งที่มันขวางร่องน้ำเพื่อเอาออกก่อน ต้องทำความเข้าใจต้องเข้าใจกฎหมาย